นี่พี่น้องหน่อบักไงครับ โอ้ลงโค้งพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับ หน่อไม้บั้มครับ นี่อย่างบ่ทันได้พ้นดิน สวัสดีครับผม พี่น้องปองไปที่คิดฮอตคิดถึงเบิร์ดสุภูสุคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องหักเลยก็ Channel ครับผม วันนี้ผมพาพี่พาน้องมา ขึ้นภูครับ มาหา ขุดหน่อไม้ ครับพี่น้องหน่อไม้ นางดินครับหน่อไม้ที่อยู่ในดินเนาะพี่น้องมันกำลัง แตก เป็นหน่อขึ้นครับที่อยู่ใต้ดินเนาะพี่น้อง บ้านผมจะ เอื้อนว่า หน่อไม้บั้มครับหน่อไม้บั้มหรือหน่อนางดินครับพี่น้อง มันจะเป็นหน่อขาวๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ เป็น หน่อไม้ไผ่ซางครับหน่อไม้ซางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพา เบิ่งวิธีการขุด การหา หน่อไม้ที่มันจะขึ้นครับ เป็นลักษณะแบบใดเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งพร้อมกันครับ นี่ครับหน่อไม้ ที่ผมจะหาเนาะพี่น้องมันจะเป็น ลักษณะลำต้นแบบนี้ครับนี่ อันนี้จะเป็น ลำที่ว่ามัน ลำอ่อนครับลำ ที่ว่ามันเกิดปีกายนี่เนาะพี่น้อง มันจะสามารถออกหนอได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีแล้วครับเพราะว่าอันนี้มันแก่แล้วครับมันไล่ปีแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนลักษณะการหา เราต้องหา ที่มันตรงกับ แหน่งครับแหน่งแบบนี้ครับหนอมันจะขึ้นฝั่งนี้ครับถ้าเราขุดด้านนี้อาจจะบ่มีครับบ่บ่เจอเลยครับ เราต้องเบิ่งลักษณะแหน่งครับนี่ครับ ลักษณะนี้ครับลงไปนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขุด ขุดเบิ่งเนาะพี่น้อง ด้านล่างนี่ครับ มันจะมีมั้ครับ ยุงก็ไล่พี่น้อง ยุงไล่จังครับอยู่ ฝนก็ตกใหม่ๆครับ ใคร มีเวลาเนาะพี่น้อง มัน ผมก็บ่ใครว่างครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่บ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อย่าว่าเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่พักเนาะ นี่ครับเจอแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ผมจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่เจอแล้วพี่น้อง นี่จะหน่อใหญ่เนาะพี่น้อง นี่แหละครับหน่อไม้บัมหน่อไม้บัมหน่อไม้นางนางดินครับ นี่ นี่ครับวิธีการหามันต้องหาตามนี้แหละครับ ตามแนวแนงที่มันแตกเนาะพี่น้อง นี่ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดออกก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับผมขุดขึ้นมาแล้วครับนี่ อันนี้หน่อที่สองเนาะพี่น้อง นี่อันนี้หน่อแรกครับหน่อ หน่อแรกหน่อตาเต้ามันเนาะพี่น้องอันนี้เขาบอกครับ มันยังมีอีกอยู่พี่น้องนี่ บางลำมันจะมี แต่ละด้านมันจะมีอยู่ สองสามหน่อเนาะพี่น้องที่มันเกิดไล่ๆกันขึ้นมาครับ อยู่บริเวณเงาของมันเนาะพี่น้องนี่ มันจะ ลงไปเลิกมันจะหน่อใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ โอ้ใหญ่พี่น้องเลย ยุงก็ยุงครับ เดี๋ยวผมพอขุด ผลไม้ก็เด้อพี่น้อง นี่ครับ ลำนี้ผมได้ สามสี่หน่อครับนี่ครับ สามหน่อสี่หน่อน้อยๆอันนี้หน่อน้อยครับ อันนี้พอได้อยู่ครับพี่น้อง อันนี้จะหน่อที่อยู่เลิกครับ จะหน่อใหญ่ เดี๋ยวผมพอ ขุดหน่อไม้ก็เด้อครับพี่น้องมันค่ำแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงาน ช่วงท้ายๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่าย สามโมงกว่าแล้วครับ เจอเห็ดหูหนูครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ต้นไม้ครับ เต็มเลยครับอู้นถึงยอดก็มีครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ เอาอยู่บริเวณด้านหลังพี่น้อง โอ้ยุงไล่ครับพี่น้องเลย เดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนครับ เอาไปซุปก็ได้เนาะพี่น้อง ซุปไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ โอ้ขึ้นหลายครับพี่น้อง เอาละครับแค่นี้ละพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่สูงครับเพราะว่ามันเอาบ่ได้เนาะพี่น้อง เหิงครับ เดี๋ยว หา ขุดหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องหน่อบักไงครับ โอ้ลงโค้งพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับ หน่อไม้บั้มครับ นี่อย่างบ่ทันได้พ้นดินเนาะพี่น้อง นี่อยู่ในดินอยู่ครับ นี่นะครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปตาม ภาษาแบบนี้แหละครับ น้ำก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแค่นี้ละพี่น้องมา เพราะว่าน้ำผมก็เบิดกินแล้วครับ กลับแล้วครับพี่น้อง ได้พออยู่พอกินแล้วครับ การหาอยู่หากินมื้อนี้ครับหาขุดหน่อไม้เนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ ในต้มนึงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แต่หน่อ ขาวๆครับเพราะว่ามันอยู่ในดินอยู่เนาะพี่น้อง ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหักเลยก็ได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้ รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องสวัสดีครับ